สวัสดีครับ Story Behind Espresso Bar ครับ Story Behind Espresso Bar คลิปเนี้ยครับผมจะพูดเรื่อง ลาเต้อาร์ต ครับ ถ้าพูดถึง ลาเต้อาร์ต นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่าผมเคยโคตรเกลียดเลย โคตรเกลียด ลาเต้อาร์ต เลยครับ ทำไมผมทำไมผมถึงโคตรโคตรเกลียด ลาเต้อาร์ต เลย ในยุคที่ผมในยุคที่ผม เรียกว่าเริ่มทำงานในร้านกาแฟ มันก็เป็นยุคหนึ่งที่ ไทยเราเนี่ย เริ่มบูมบูมมากๆในเรื่องของบาริสต้าที่เทลาเต้อาร์ตในลายโน้นลายนั้นลายนี้ได้ สวยงาม ซึ่งการเทลาเต้อาร์ตได้สวยครับมันเป็นจุดขายมันเป็นจุดเด่นที่ มันเรียกว่า เรียกคนให้มาที่ร้านคุณได้เลยเพียงแค่คุณเทลาเต้อาร์ตสวย คนอยากมา คนอยากมาดู บางครั้งลูกผมเจอเคยเจอพี่อยากกินลายเนี้ย ผมแบบ พี่ลาเต้อาร์ตมันก็แค่การวาดฟองนมเป็นศิลปะที่แบบ เหมือนกับเหมือนกับเขาจัดจานอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนจัดแก้วเครื่องดื่มจัดจานอาหารก็แค่นั้น นัยยะสำคัญมันก็แค่ กาแฟนมลาเต้หรือคาปูชิโน่ในแก้วนั้นที่ดื่มสิ่งสำคัญมันคือ รสชาติ ไม่ใช่ลายฟองนม แต่โอ้โหยุคนั้นนี่คือคนแห่ไปให้ความสำคัญในเรื่องของ ลายลาเต้อาร์ตที่สวยๆเดินเข้ามาบอกอยากกินลาเต้ลายนี้อยากกิน คาปูลายนี้ ซึ่งแล้วยุคนั้นก็คือเป็นยุคที่ บาริสต้าไทยสายลาเต้อาร์ตหลายๆคนเนี่ยโอ้โหบูมมากเฟื่องฟูมาก โด่งดังมีชื่อเสียงหลายคนนี่คือเรียกว่าสร้างตัวจากการเทลาเต้อาร์ตเป็นเลยดีกว่า แต่ไม่ไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้สนใจในเรื่องของรสชาติเลยซึ่ง มันพาให้ลูกค้านะโฟกัสไปแต่เรื่องของลาเต้อาร์ตที่ สวย โดยไม่โฟกัสถึงเรื่องรสชาติเลย ซึ่งเราเป็นคนทำเครื่องดื่มเราโฟกัสในเรื่องของรสชาติเป็นสำคัญ เรื่องของความสวยงามเนี่ยเราก็สดเราก็ให้ความสำคัญ แต่เราให้ความสำคัญเป็นรองมากกว่า รสชาติกาแฟที่ ถูกต้องรสชาติกาแฟที่ดีที่เราทำให้ลูกค้าได้รับ ซึ่ง พอยุคนั้นเนี่ยที่บาริสต้าที่เน้นแต่เรื่องของการเทลาเต้อาร์ตอย่างเดียวเนี่ยบูมเฟื่องฟูมากหลายๆคนนี่ดังมีชื่อเสียงจนทุกวันนี้นี่มี มีชื่อเสียงในวงการมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองเลยเรียกว่าเติบโตจากการเทลาเต้อาร์ตได้เลยดีกว่า ซึ่งหลายๆคนที่ผมเคยเจอเนี่ย พูดกันเสียๆเลยนะ แดกไม่ได้ เทลาเต้อาร์ตสวยอย่างเดียวเสิร์ฟมาลาเต้อาร์ตสวยเทพเลยแต่รสชาติกาแฟคือไม่ได้เลย รสชาติกาแฟไม่รอดเลย แล้วก็พาลูกค้าทั้งประเทศทั้งวงการ แห่ไปให้ความสำคัญในเรื่องของ ลายลาเต้อาร์ตจน หลงลืมหรือไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของ รสชาติของเครื่องดื่มเลย มันเลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ผม ผมเกลียดอะ ผมทั้งเกลียดทั้ง ทั้งรังเกียจทั้งขยะแขยงอะไรแบบนี้มากเลย รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานเนี่ย เราศึกษาเรื่องกาแฟแทบเป็นแทบตายอะ พยายามจะชงกาแฟให้ได้กาแฟรสชาติที่มันดีที่มันอร่อยถูกต้องให้ลูกค้ากิน แต่ไอ้แค่ไอ้พวกนี้มาเทลาเต้อาร์ตเก่งแม่งหูแม่งดังแม่งบูมแม่งแบบ มีชื่อเสียง ไอเราศึกษามาแทบตายแบบรสชาติอร่อยเราพยายามจะเออคือแบบทำอาหารอะเครื่องดื่มรสชาติเราให้ความสำคัญเรื่องรสชาติใช่ไหม เราแม่งแบบ มึงเทลาเต้อาร์ตไม่ได้มึงก็ ตกกระป๋องไป กาแฟมึงจะอร่อยชิบหายไว้ป่วง แต่ลาเต้อาร์ตมึงไม่ได้มึงก็ไม่ขาย ร้านมึงก็ไม่บูมคนไม่เยอะ ผมเลยผมมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมแบบ โคตรเกลียด พวก ลาเต้อาร์ตเลย คือจริงๆอ่ะผมก็ยอมรับนะว่าตัวผมเนี่ยโคตรชอบลาเต้อาร์ตเลย มันเป็นศิลปะมันเป็นอะไรที่แบบมันมันสวยมากอะตอนที่ผมเทไม่ได้เลยผมเทลาเต้อาร์ตไม่ได้เลยอะ แล้วก็เริ่มหัดเทจาก เป็นดวงดวงกลมๆจุดๆจนเริ่มมันเทเป็นลายนู้นลายนั้นลายนี้ได้อะไรเงี้ย แต่มันก็ยังแบบ ไม่ได้เข้าขั้นแชมป์ประเทศไทยยังไม่ได้เข้าขั้นแชมป์โลกหรืออะไรอย่างนั้นนะมันก็แค่แบบ บาริสต้าคนหนึ่งที่เทลาย basic ต่างๆที่ควรจะเทได้ได้ประมาณนั้น ผมก็รู้ตัวแหละว่าจริงๆแล้วผมชอบ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะโลกในยุคนั้นน่ะที่ หยิบหยิบหยิบแค่ตรงจุดตรงลาเต้อาร์ตเพียงจุดเดียวเอามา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 เป็นจุดขายอะ จนแบบเราทำงานอยู่ในบาร์ลูกค้าเดินเข้ามาน้องเทลายนั้นได้ไหมน้องเทลายนี้ได้ไหมพี่อยากกิน พี่อยากกินลาเต้ลายเนี้ย ตกลงพี่อยากกินกาแฟหรือพี่อยากกิน ลายลาเต้อาร์ตซึ่งผม <laughs> โอเคแต่จุดณจุดจุดหนึ่งมันก็ต้องแยกกันนะครับ ความชอบเราก็ชอบเราก็สวยเขาเท คนที่เขาเทลาเต้อาร์ตได้เก่งๆเขาก็นำความสามารถของเขาเนี่ยมาเป็นมาเป็นจุดขาย มาเป็นจุดที่ที่ทำให้ให้ให้ร้านเขามีลูกค้าเข้ามาได้ อันนี้มันก็เป็นหลักของอืม เป็นการตลาดส่วนหนึ่งอะไรส่วนหนึ่ง อย่างร้านที่ผมเคยทำงานเนี่ย เจ้าของร้านเขาบอกผมก็ชงกาแฟไม่อร่อยครับพี่ ผมยอมรับ แต่ว่า ผมทำลาเต้อาร์ตได้ดี ลาเต้อาร์ตที่ผมทำได้ มันช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเข้าร้านจริงๆ แต่ผมก็พยายามจะพัฒนารสชาติกาแฟของร้านผมให้มันดีขึ้นด้วยนะ นอกจากลาเต้อาร์ตที่สวย ที่ใช้เป็นจุด เรียกแขกใช้เป็นจุดดึงดูด หรือในกรณีที่เคยแลกเปลี่ยนกับ แชมป์ลาเต้อาร์ตนะครับ แชมป์ลาเต้อาร์ต ประเทศไทย ตัวตัวแชมป์เองเนี่ย เขาเขาก็ยอมรับครับ ในเหมือนกับเราคุยกันภาษาคนทำงานในวงการเนี่ยนะ ตัวเขาก็ยอมรับว่าเขาชงกาแฟ ถ้าพูดถึงความอร่อยเนี่ย เขาชงกาแฟไม่อร่อย แต่ว่า เขามีทักษะพิเศษสูงในเรื่องของการในการเทลาเต้อาร์ตได้สวย สวยมากๆ สวยจนแบบรู้สึกว่ามหัศจรรย์มากๆเลยที่เขาทำได้ แล้วสามารถคิดลาย ต่างๆขึ้นมาได้เนี่ย คิดวิธีเทลายแล้วเทออกมาเป็นรูปต่างๆได้ ซึ่งแบบ มันมันเหนือ มันเหนือกว่าพื้นฐานของลาเต้อาร์ตขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังพูดเหมือนกันว่าเออผมก็ เขาก็พยายามจะ พัฒนาเรื่องของเทคนิคการชง แต่ พอเราพอเรา ทำงานในบาร์มานานๆเราจะรู้ครับ คนเทลาเต้อาร์ตได้ทุกคนจะเข้าใจว่า ช็อตกาแฟที่เหมาะกับการเทลาเต้อาร์ตอะ กับช็อตกาแฟที่อร่อยเอาไว้ชงดื่ม มันคนละช็อตกัน เพราะฉะนั้น การที่จะพัฒนาช็อตให้มันอร่อยด้วยแล้วเทลาเต้อาร์ตสวยด้วยมันก็เป็นเรื่องของ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของแต่ละคนมากกว่า ที่จะให้ความสำคัญหรือเปล่า อย่างคนไหนที่เขาให้ความสำคัญพยายามจะพัฒนา balance ระหว่างรสชาติที่อร่อยกับ ลายลาเต้อาร์ตที่เป็นเรื่องของศิลปะเรื่องของความสวยงามเนี่ยเหมือนกับเชฟสักคนหนึ่งที่ ทำอาหารขึ้นมาเมนูหนึ่งซึ่งรสชาติดีมากแล้วก็จัดจานได้สวยงามน่าทานมากเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมครับ แต่คุณนึกสภาพคุณเข้าไปในร้านที่แบบเชฟจัดจานสวยมากแต่รสชาติไม่อร่อยเลย กับอีกเชฟหนึ่งธรรมดาธรรมดารสชาติอร่อยมากแต่จัดจานมาธรรมดา มันก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งทำให้ ยุคหนึ่ง ผมโคตรเกลียด ลาเต้อาร์ตเลย แต่พอผ่านวันเวลามาผ่านความเข้าใจผ่านการศึกษาจนวันหนึ่งที่ ก็เรียกว่าเทได้แล้ว ลายพื้นฐานเทได้ลายยากๆก็เทได้บ้าง ตาม โอกาสที่จะได้ฝึกซ้อมหรือว่าตามจังหวะอะไรก็แล้วแต่ ก็ได้เรียนรู้ได้เข้าใจครับว่าอ๋อโอเคเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะการ balance กันระหว่างความชอบรสนิยมหรือว่าธุรกิจการตลาดมันก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ ว่าโอเคมันต้องเป็นประมาณนี้แหละ แล้วแต่ละใครจะลงตัวประมาณจุดไหนก็ ก็ต้องเป็น ถือว่าเป็นการให้เกียรติเป็นการให้ความเคารพกันระหว่าง คนทำงานในบาร์ระหว่าง บาริสต้าด้วยกัน ก็มาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังสนุกๆครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนทานกาแฟให้อร่อยครับขอบคุณครับ